เฮ้ยพี่ฝนดูอะไรอยู่วะ
ดูอันนี้ไง Spy Family อ่ะ
Spy Family เหรอ
อ๋อนี่ไงนี่ไงโอ้โหโอ้โหเนี่ยเนี่ยเนี่ยวากูวากู
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งดูดิ
วากูวากู
อะไรวากูวากูอะไร
อันเนี้ยไง
อ๋ออาเนียนึกว่าอะไรวากุวากุ
น่ารักชะมัดเลยอ่ะ
เออเนี่ยนะโอ้น่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้พี่เอกพี่ฝนอยากแต่งตัวเป็นอาเนีย
ฮะ <laughs> จะแต่งตัวเป็นอาเนียเหรอ
อ่ะอยากแต่งตัวเป็นอาเนียไปกันเลยดีกว่านะ
เออเอาเอาเอาไปก็ไป
ไปเร็วเข้า
โอ้อาเนียเหรอ
มาแล้วพี่เอกมาถึงแล้ว
อ้าวแล้วพี่ฝนจะเป็นอาเนียได้ไงอ่ะ
เอ้าเราก็ไปซื้อเสื้อผ้าไง
ไปตรงไหนอ่ะ
นี่ไงมาที่แคตตาล็อกไง
อ่าแค่ตาล็อก
อ่ามาที่แคตตาล็อกแล้วเราก็มาที่เสื้อผ้าอันนี้ใช่เปล่า
เสื้อผ้า clothing เนี่ยนะ
ถูกแล้วแล้วเราก็มานี่เลยอยากเป็นอาเนียก็ต้องลงทุนนิดนึง
ลงทุนนี่แก
<laughs> เอ เอ็น วาย เอ อาเนีย
อาเนียโอ้ยเสื้อเต็มเลย
อ่าเสื้อผ้าอาเนียเพียบเลยดูดิ
เออมันมีบางอันไม่ใช่ของอาเนียด้วยเนี่ย
โอ้ เนี่ยเนี่ยชุดนี้สวยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอใส่ดูหน่อย
แล้วพี่เอกจะเป็นอาเนียดีไหมอ่ะ
อุ้ยนี่น่ารักเดี๋ยวต้องเอานี่ออกก่อนเอาเสื้อออกก่อน นี่เฮ้ยน่ารักชะมัด
อ๋อเราต้องเอาของเราออกก่อนใช่ไหมแล้วพี่เอกก็เป็นอาเนียของพี่เอกเงี้ยเหรอ
เออน่ารักน่ารัก ใช่แล้วอาเนีย Spy Family อ่ะ
อาเนีย Spy Family เลยเหรอ
นี่นี่เราก็มีชุดด้วยนะมีเสื้อด้วยเดี๋ยวเราขอใส่ก่อน
เอ
นี่
อ
ครบชุดแล้ว
<laughs>
<laughs> ไหนไหนขอดูหน่อย
สั้นจัดเลย
เออได้อยู่เลยอ่ะได้นะพอได้นะ
อ่า อ๋ออ๋ออ๋อ
เออเออพอได้พอได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปดูผมก่อน
เฮ้ยอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
ผมอาเนียมีเปล่า
อืมผมอาเนีย
เฮ้ยผมอาเนียไม่มี
ไม่มีผมเหรอ
เออไม่มีผมงั้นอย่างนี้เราต้องไปดูที่เนี้ยแล้วของเพื่อน
ดูตรงไหนอ่ะ
อ๋อนี่เลยเรามาดูที่เนี่ยด้านซ้ายมือเนี่ย
อ๋อ Community Outfit เนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ แล้วเราก็เข้าไปที่นี่เลยอันแรก
อันแรก
ทั้งหมดเนี่ยนะเออแล้วก็หาเลยอาเนีย
อ๋อ อาเนีย อาเนียอาเนีย
นี่ไงขึ้นมาแล้วพี่เอก
โอ้เยอะมากๆเลยนะ
โอ้อาเนียแต่ละคนนี่อย่างสวยเลยเดี๋ยวขอใส่หน่อยจิโว้ โอ้ยอันนี้สวย
โอ้เอ้ยทำไมอันนี้หน้าคล้ายๆของพี่เกตเลยอะ
โอ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ
เอออันตาเขียวๆอ่ะพี่ฝน
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอันไหนอันนี้เหรอ
เออนี่หน้าเหมือนพี่เกตเลย
โอ้อันนี้น่ารักเลยอ่ะโอ้ยเอาชุดนี้เลยได้เปล่าอ่ะ
อ๋อ เอาชุดนี้เลยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวขอดูที่เท่าไหร่ ขอดูราคาหน่อย โอ้โห อันนี้ทรงผม อุ้ยทรงผมพอพอไหวพอไหว
ตรงผมพอไหวแล้วอะไรที่ไม่ไหวอ่ะ
<laughs> อันนี้เริ่มไม่ไหวแล้ว
อันไหนว่าเขามีตาประทับด้วยอันละต้องแปดสิบ
ใช่ใช่โอ้อันนี้เริ่มไม่ไหวแล้วอ่ะทุกคนงั้นเราเอาอันนี้เลยแล้วกันนะทรงผม
เอาทรงผมมาเหรอ
ได้ไหม เอาทรงผมอย่างเดียวก่อนนะทรงผมอย่างเดียวนะโอเคไหม
อ่าฮะอ่าฮะ
ทรงผมอย่างเดียวก่อนเลยอ่ะเจ็ดสิบห้า
พี่ฝน
ได้แล้วโอเค
นี่
นี่ทรงผมเรียบร้อยเราได้ทรงผมมาแล้ว
ได้มาแล้วเหรอ
อะไร ไหน
ไม่ <laughs> อาเนีย เป็นผู้พิทักษ์อาเนีย
อันเนี้ยอย่างนี้จะได้เหรอพี่เอก
ฮะโหดูแขนใหญ่เลย
ฮะ ขนาดนี้เลยเหรอ
นี่อาเนียรุ่นเฮฟวีเวท
โหรุ่นใหญ่มาเลย
ฮะ
อ่ะงั้นเอาเป็นว่าพี่ฝนเอาทรงผมมานะแล้วก็เอาเป็นเสื้อผ้าอย่างเดียวก็แล้วกันนะ
เออพี่ เอาแค่นั้นเหรอ
เออเอาแค่นั้นน่ะมีตังค์แค่นั้นน่ะ
โอ้จริงๆตัวอื่นก็มีสวยเยอะแยะเลยนะพี่ฝนนะ
ไหนไหนยังไม่ได้เข้าไปดูใหม่ขอเข้าไปดูก่อน
มันมีอาเนียแบบ แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นเลยอ่ะ
ไหนอ่ะไหนอ่ะ
มีอันนี้ก็มีเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวพี่เอกลองใส่ให้ดู
การ์ตูนญี่ปุ่นโอ้อันนี้น่ารัก
อ๋อ
โอ้อันนี้น่ารัก
แสดงว่าเขาขายตัวสัดส่วนพวกนี้ด้วยเนี่ยเพราะสัดส่วนพวกนี้ไม่ได้มีอยู่ใน ในตัวปกติของเรานะ
ไหนขายเหรอใช่เหรอ
ตัวเล็กๆอ่ะนั่นไง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวลองบายดูก่อนนะ เออขายจริงด้วย
ขายไหม
ขายจริงด้วยทุกคน
โอ้เยอะมากเลยพี่ฝนอะไรเนี่ย
โอ้น่ารักโอ้นี่น่ารักมากเลยอ่ะพี่เอก
ไหนอ่ะ
โอ้อันนี้น่ารักโอ้โห
ได้แล้ว ได้ลอยมาแล้วลอย
โอ้ อันนี้อย่างเหมือนเลย
เออลอยเลยนี่ทำไม
โอ้
ทำไมลอยพี่เอกตัวผอม
อย่างเหมือนเลยอ่ะพี่เอก
<laughs> อืม
ใช่เลยอ่ะ
นี่แหละอาเนีย
เอออาเนียของแท้เลย
เออ
เอาไงต่อเราจะเอาอะไรไปมั่งดีอ่ะ
ไม่รู้อันนี้แล้วแต่พี่ฝนเลยนั่นน่ะ
อืมงั้นสงสัยพี่ฝนจะต้องซื้อแค่เสื้อผ้าอย่างเดียวละมั้ง
เสื้อผ้าหน้าผม
อืมเสื้อผ้าอย่างเดียว
อืมแล้วหัวข้างบนนั่นติดอยู่กับผมด้วยเปล่าอ่ะ
เออ ใช่ใช่ติดอยู่กับผมพี่ฝนซื้ออันนี้นะ ซื้อเสื้ออันนี้นะ
อ้าวอ้าวอ้าว
อ่ะโอเค ถูกอันป่ะเนี่ยผิดอันเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเป็นอันนี้ต้องมีหัวเข่า
พอมีหัวเข่าด้วยเหรอ
ใช่เรียบร้อยจัดไป กดแล้ว
เอาแล้วเหรอ
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเราออกไปดูกันข้างนอกปึ๊บ
ได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วได้แล้ว
แล้วชุดลอยฟอร์เจอร์ของพี่เอกนี่มันเท่าไหร่ <laughs> ถ้าจะแพงนะเนี่ย
ได้แล้ว <laughs> ได้แล้วทุกคนแต่อาจแบบตัวไม่ตะมุตะมิแบบนี้นะจะเป็นตัวพี่ฝนเองอะทุกคน
โอ้โห
ไปเดี๋ยวไปดูกันโอ้โหนี่ขนาดกระโดดยังเป็นอันเนียเลยอะดูดิ อันเนีย วะกูวะกู
อาเนียตื่นได้แล้ว อาเนีย
ยังไม่อยากตื่นนะ ใครมาเรียกเราเนี่ย
อาเนีย ตื่นได้แล้วมานี่ไม่ตื่นพ่อนอนด้วยแล้วกันนะ
เอ้าคุณพ่อเหรอ
ใช่แล้ว
ลงไปนอนทำไมอ่ะ
เอาก็จะปลุกหนูไปโรงเรียนนะสิ <laughs>
โอ้เหมือนเด้เลยอ่ะ
เป็นไงลงทุนนะเนี่ยรอบเนี้ย
โอ้ เหมือนเด้เหมือนจัดจัดเลยอ่ะพี่เอกเหรอ
ใช่ดิ
โอ้อุตส่าห์ปลอมมาเป็นคุณพ่อนะ
เออปกติปกติไม่ยืดตัวขึ้นมาอย่างนี้นะจะบอกให้
เฮ้ย ว่าแต่เราอยู่ที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวขอออกไปดูข้างนอกหน่อย
อืมน่าจะห้องนอนอะนะ
โอ้โห ว้าพี่เอกดูดิอันเนี้ย
ก็เราต้องเดินทางไปโรงเรียนนะมันต้องลำบากนิดหน่อย
โอ้อันเนี้ยแบบตัวอย่างใหญ่เลยอะ
เออก็ต้องเจอแบบนี้แหละนะนี่
โอ้ไหนอะเดินทางไปไหน
เราจะต้องเดินทางไปโรงเรียนข้างบนนู่นไงเนี่ยข้างบนเนี่ย
เนี่ยเหรอโอ้โหอย่างสูงเลยอะแล้วเราจะเดินทางไปถึงเหรออันนั้นเต้นท่าอะไรนี่
ถูกต้อง อ๋อ ถึงดิ ไม่รู้มันมีให้จิ้มก็จิ้มไปก่อนเนี่ยเนี่ยนะ
โอ้มีท่าเต้นด้วยโอ้ดีจุงเบยนะเนี่ยนะ
อือฮึ
แล้วไม่หันหน้ามาทางนี้อ่ะ
อ่าหันหน้าไปทางนั้นก็ทางนั้นนะ
เออหันหน้ามาทางนี้เออมีท่าเต้นให้เราด้วยอย่างนี้เราก็สบายเลยดิสุดยอดเลยไปพวกเราเดินทางไปโรงเรียนกันดีกว่า
เออ ไปยังอ่ะเต้นเพลินแล้ว
ไปแล้วไปแล้วฮึบโหมันเป็นไอ้นี่อ่ะสิ่งกีดขวางอ่ะโอ้โหโอ้โอ้โห
โอ้ย โอ้ยโดดยาก
โอ้โห นิดเดียว นิดเดียวเลยขึ้นได้ไหมเนี่ยเฮ้ยอันนี้เออ
อาเนีย อาเนียตอนนี้พ่อลอยกระโดดยากมากเลยอ่ะ
อาเนียตุยไปแล้วอ่ะเดี๋ยวไปใหม่โอ้โหหุ้ยมันโดดยากเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ใช่หรอกเราไม่เคยชินกับส่วนสูงนี้
เอาเหรอ คือคือมันตะมุตะมิเกินไปใช่ไหม
ก็ไม่รู้อ่ะแล้วทำไมตัวเตี้ยขนาดนั้นอ่ะ
เอาก็อันเนียเขาตัวเล็กอ่ะ
เอาสุดเลยใช่ไหม
เออเล็กสุดเลยอย่างเงี้ยเล็กสุดเลย
โอ้ของพี่เอกก็สูงสุดเลยดูตัวดิ
เอามาเร็วเข้าไปต่อ
มันเลยกระโดดลำบากไงก็ไม่รู้นะโอ้ยเลย
ปึ๊บ นี่อาเนียแบบตัวอย่างเล็กนี่อันนี้เป็นแบบโอ้หลอกหลอกหลอก
โอ้มันมันสไลด์มันสไลด์ได้
อ๋อสไลด์หลอกเราไปเร็วเข้า
เอาไปเร็วรีบไปโรงเรียนเดี๋ยวไม่ทัน
ฮึบสีอะไรดีอ่ะ
สีเขียวดิโอ้
เขียว <laughs> สีเขียวล่วงโอ้นี่นี่มานี่สีเหลือง
เอาเหลืองอะเหลือง
อ่าสีเหลืองแล้วสีอะไรต่อ
เขียวไงเขียว
เขียวเอาเขียวก็ล่วง <laughs> เขียวเนี่ยแดงแดงแดง
ฮะ
แดงแดง
เหลืองแล้วแดงเหรอเหลืองกับแดง
อ่าเหลืองแล้วแดงเหลืองแล้วแดง
แดงแล้วอ่ะ
อ่าอ่าแดงแล้วอะไรเขียวเหรอเขียวเขียวเอ้ยเขียวคราวนี้ไปได้
เขียวไงเขียว ไม่อะไรมันก็ไปได้อยู่ดีมันถึงแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้วเอาไปต่อเร็วอย่าดันนะอย่าดัน
ไม่ดันหรอก
ดันแล้วล่วง
เอาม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 านี่เป็นไง
โดดเลยเหรอโหตัวสูงได้เปรียบ
เออได้เปรียบตรงตัวยาวนี่แหละ
โอ้ตัวสูงได้เปรียบตัวเราตัวเล็กจิ๋วเดียวเนี่ยโดดได้ไหม เอ้ยโดดได้อยู่
<laughs> จะหล่นจะหล่น มันสุดพอดีไง
เออมันมองไม่เห็นนะทุกคนตัวตัวเล็กอะแล้วเราก็แบบไม่เคยชินใช่ไหม
เอาไปเร็วไปเร็วไปเร็วต้องรีบไปนะเนี่ย
โอ้เฮ้ยเฮ้ยมันหาย
อะไรหาย
<laughs> หายหายบันได
บันไดที่ไหนหาย
เนี่ยบันไดหายโอ้โหโอ้โหโอ้
ไหนบันไดหาย
หายไปเลยเกือบไป
อย่าไปกลัวดิแค่นี้มา
โอ้เกือบไปเลย
อุ้ย ตัวสูงมันกระโดดไม่พ้น
โอ้ นี่ค่อยๆไปแบบนี้
เอ้ย
ค่อยๆไปโอ้อุตส่าห์ได้เป็นนาเนียทั้งทีเนี่ยต้องห้ามตุย
เออตัวเล็กนี่สบายอ่ะ
ไปเร็วเข้า
ตัวใหญ่มันกระโดดแล้วมันจะเลยอยู่เรื่อยอ่ะ
นี่เดี๋ยวจอร์จจำหน้าฉันได้ไหมเนี่ยเออจะว่าไปก็สวยเหมือนกันนะพี่ฝนนะ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ช่วย
เดี๋ยว
ช่วยด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวไหน
ช่วยด้วย
เดี๋ยวปีนขึ้นมาเร็ว ปีนขึ้นมา
โดด
เออ
โดดแล้วมันเลยข้างบนน่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
มาเร็ว
ไปแล้ว
เดี๋ยวไปโรงเรียนไม่ทัน
ไปโรงเรียนไม่ทันเหรอ
เฮ้ย
ถึงยังถึงแล้ว
สะพานสะพานลายตานี่คืออะไร
สะพานสายลุง
เอาไปขึ้นกันดีกว่า
หายไหมหายไหม หาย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 
หายด้วยเหรอ
หายไหมไม่หาย
ไม่หาย มานี่มา
ฮึบ
โอ้โหโดดยากโดดเย็นคราวนี้โดดลำบากกว่าเดิมอีกอะ
โอ้อะเออ
เอาอาเนีย
ล่วงมาแล้วอ่ะ
อาเนียตุยไปแล้ว
มันเตี้ยมันตัวมันเล็กอ่ะ
มาเร็วมาเร็ว
ฮึบ
เดี๋ยวเราต้องไปโรงเรียนให้ทัน
อ๋อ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  อึบเออเออเออ
ทำไม ทำไมอาเนียโดดช้าวันเนี้ย
เออรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวก็ตัวเราเล็กนี่นะ
ขาสั้นโดดไม่ข้าม
ตัวเราเล็กใจเย็น
ไว้ข้างหลังมีมังงะให้ดูด้วยดูดิ
ๆไหนไหนไหนเออน่ารักน่ารัก
นั่นไง เหมือนกันเป๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอยืน
เฮ้ยเหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
ยืนต้องต้องยืนหันหน้าไปทางไหนต้องยืนหันหน้าตรงนี้อ่า
นี่นี่ เหมือนเลยอ่ะ เหมือนเดีย
เหมือนเดี้ยเลยนะ
เอาเหมือนเดียเลยเหมือนเดียเลยเนี่ยดูดิเหมือนเดียเดียเลยเออเหมือนเหมือนเป๊ะเหมือนเป๊ะทุกคน <laughs> ไหนท่าไหนเนี่ยท่านั้นอันไหนอันนี้เหรอโอ้โห
ไม่ ฮะ <laughs>
เหมือนเป๊ะไปต่อสีอะไรสีเขียว
สีเขียวดิ อ่ะโถ
เฮ้ยรอดรอดสีแดงสีแดง
สีเขียวแล้วก็สีแดงไง
อ่ารอดรอดเฮ้ยรอดอยู่
เฮ้ยมันรอดทุกอันหรือเปล่าเนี่ยอ้าวอ๋อ
เออคราวนี้โอ้นี่เรารอดเรามาทีเดียวเรารอดเลย
อ๋อมันมันไม่ได้รอดทุกอันเนาะอะไรนะเขียว
เฮ้ยจะถึงแล้ว
แดงแล้วก็น้ำตาลใช่ไหมโอเคมา
ถึงแล้วถึงแล้ว
ในที่สุดเราก็มาถึงโรงเรียนแล้วเหรอ
ฮึบ ฮึบ
ฮึบมันโดดแล้วมัน
คุณพ่อพาหนูมาส่งเหรอคะ
มาส่งอุ้ยเกือบไป้
เย ถึงแล
อ๋อถึงแล้วถึงแล้วโรงเรียน
้ว ถึงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มีนี่ด้วยอ่ะที่สำหรับเอาไว้เต้นน่ะ
อ๋ออันนี้ฝึกเต้นไงฝึกเต้น
อ๋อฝึกเต้นโหในที่สุดเราก็สามารถเป็นอาเนียได้แบบสวยงาม
นี่นี่ของรางวัล
<laughs> มีของรางวัลได้ตุ๊กตาหมี
ตุ๊กตาหมีซาตาน
อ่าตุ๊กตาหมีน่ารักฝุดๆนี่เยี่ยมเลยเหมือนมากเลยทุกคนเป็นอาเนียแล้วก็พ่อลอย
อืม นี่นี่นี่ทางนี้มีอะไรให้ด้วยศูนย์ Robux ด้วยนะ
อะไรเหรอ
อ๋อ donate
โอ
จ่ายตังค์ไม่ได้เราจ่ายตังค์ให้โรงเรียนไม่ได้ไม่เอา
้ นี่นี่ นี่นี่ตรงนี้มีที่ระบายสี
ระบายสีเหรอใช่เหรอ
ใช่มีที่ระบายสีเนี่ยที่ระบายสี
ไม่ใช่ระบายแล้วระบายตัวเข้าไปแล้วเนี่ย
เอาระบายตัวเหรอ
เขียวแล้ว
งั้นเอาไว้ก่อนก็แล้วกันนี่ตรงนี้มีสไลเดอร์
จะเป็นรอยนี่กลายเป็นฮักไปแล้ว
นี่สไลเดอร์
มีสไลเดอร์ด้วยเหรอ
นี่เดี๋ยวขอขอสไลด์ไปก่อนนะ
เอาทำไมมัน
อู้หู
ทำไมสไลด์มาท่ายืนน่ะ
โอ้เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
โอ้นี่นี่นี่
ขอใหม่ขอใหม่
มีหมวกให้ด้วยเหรอโอ้หมวกให้ลอยใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวขอใหม่ขอใหม่ นี่สไลด์ลงมาแล้วค่ะคุณพ่อ
มาเลยมาเลยมาเลย
นี่เรียบร้อยแล้วโอ้วันนี้มันมากเลย
อ๋อ
มานี่เร็ว
โอ้ นี่มีนี่ด้วยนะ
โอ้ มีนี่ด้วยเหรอ
ให้ให้ใส่
อันนี้ใช้ได้ปะ
ใส่ได้ทุกอัน
ใส่ได้เหรอพี่ฝนใส่ไม่ได้อะ
เดินไปชนเฉยๆไม่ใช่กระโดดเหยียบ
เอา กลายเป็นอันนี้ไปแล้วอ่ะเดวิลอาเนีย
อืมเดวิลอาเนีย
อ๋อแต่ก็ว่าไปสวยเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> ทำไมต้องทำท่านั้นด้วย
<laughs> ทำท่าเท่ไงทำท่าสวยโอ้เอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะวันนี้พี่ฝนและ
แล้วก็พี่เอกลอยฟอร์เจอร์
<laughs> ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะรักทุกคนนะคะบ๊ายบาย
บุยบุย